จากหน้าไพ่นะคะนี่ก็มีเป็นดินนะคะพฤษภกันมังกรนะ เอ่อไม่มีธาตุน้ำนะคะแล้วก็เป็นลมเมถุนตุลกุมเลยนะแล้วก็เป็นไฟเมษสิงห์ธนูนะก็มีเป็นดิน ลมไฟนะไม่มีธาตุน้ำนะแล้วก็เด่นๆก็จะมีเป็น Emperor ราศีเมษนะ Strength ราศีสิงห์นะแล้วก็ Empress วันศุกร์นะคะจากหน้าไพ่นะสองเหรียญนะเรียกว่าเขา ตอนนี้กำลังหมุนเงินหรือว่าสับรางอยู่ก็ได้นะหรือไม่ก็คือคิดที่จะ balance บางสิ่งนะประคับประคองอยู่นะก็คิดที่จะวนกลับ มาก็ได้นะเป็นคนที่เคยหันหลังกันไปแล้วนะสาม ไม้นะหันหลังแล้วก็แห้งแล้งมากเลยนะคือตอนนี้คือหนาวเหน็บอยู่เมืองหิมะนะหรือว่าตอนนี้คือขาดการเติมเต็มนะเหงาเศร้าหรือขาดเงินอยู่ก็ได้นะ สามไม้นะเจอห้าเหรียญนะเคยหันหลังไปแล้วตอนนี้เหงานะก็ทุกข์หนักอยู่นะกำลังทำงานหนักก็ได้นะสิบไม้หรือรู้สึกว่าในความสัมพันธ์นี้มันหนักมีอุปสรรคเหลือเกินนะเพราะว่าเป็นอะไรที่หนักเหนื่อยคนเดียวสำหรับเขาเหมือนกันนะแล้วสิบมาลบสามคือเจ็ดไม้คือเป็นไพ่ต้องต่อสู้ต้องฝ่าฟันต้องแก้ไขนะมีปัญหาอยู่นะแต่ว่ายังมี passion อยู่นะยังอยากจะเริ่ม ใหม่กับ คุณนะหรืออาจจะ มีงานใหม่ได้โปรเจกต์ใหม่เข้ามาอย่างรวดเร็วก็ได้นะหนึ่งไม้ทีนี้มา Strength นะเป็นคนต่างชาติแน่นอนนะนี่ก็คนต่างชาตินะ Emperor ราศีเมษคือ คนต่างชาติแนว narcissistic มีอีโก้นะจองหองใหม่แล้วนะแล้วก็ Strength ก็เป็นเอ่อคนต่างชาติอยู่แล้วนะห่างกันห้าถึง สิบปีนะอายุเชื้อชาติศาสนานะแล้วก็อันนี้จะเป็นลักษณะของผัวเมียหรือแฟนดุนะก็คือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งจะต้องยอมกันนะมีความแตกต่างมากนะก็อันนี้เป็น Queen Sword เลยนะคุณตั้งดาบเลยนะคุณเป็นคนจริงจังชัดเจนนะก็อาจจะ เคยตัดจบเข้าไปแล้วก็ได้นะหรือยังไม่ตัดแต่คิดจะตัดนะเอาจริงนะก็คือตั้งดาบมาเลยนะเขาก็คิดจะกลับเข้ามาหรือว่ามาประคับประคองมา balance ความสัมพันธ์อยู่นะแต่ตัวเขาเนี่ย มีอีโก้มากเลยนะเป็น Emperor แล้วบังเอิญในนี้นะมี Empress ด้วยนะคะเรียกว่าเป็นไพ่คู่กันเลยนะคือ Strength ใบเดียวเนี่ยมันก็คือคู่อยู่แล้วนะแต่ว่าเป็นคู่ที่ไปด้วยกันแล้วเหนื่อยเพราะมีความแตกต่างต้อง ต้องปรับตัวเหมือนแนวคู่กรรมนะคะ คือ คู่แต่ว่าอยู่ด้วยกันก็ไม่ค่อยจะมีความสุขนะ Emperor กับ Empress ก็เป็นไพ่คู่คือนะแต่ นั่งหันอีกทางนะ มีอีโก้จองหองจัดมากนะถ้าไพ่ Emperor เป็นพวกเก๊กวางฟอร์มนะเขาจะทำอะไรที่แบบชอบควบคุมวางอำนาจนะในความสัมพันธ์เป็นแนว love bombing นะแรกๆจะหวานนะพอหวานนะหวานเสร็จก็ที่เหลือด้วยลักษณะนิสัยของราศีเมษจะแบบ ควบคุม control ทุกอย่างเลยนะ แล้วก็จะเริ่มบังคับเริ่มจะไม่ เหมือนเดิมแล้วนะ แรกๆคือเหมือนให้ได้ก่อนพอได้เสร็จหลังจากนั้นนี่ก็ ควบคุมวงการทุกอย่างเลยนะแปดดาบนะตอนนี้อึดอัดกลับไม่ได้นะคะยังหาทางออกไม่ได้นะหรือมีการบล็อกปิดกั้นกันก็ได้นะ ก็ยังคิดว่าคุณน่าจะยังถือเหรียญยังมีเขาอยู่ในใจนะยังมั่นคงกับเขาเขาคิดอยู่นะแต่ด้วยความมีอีโก้นะเคยหันหลังไปนะ หันหลังไปแล้วนะสามไม้แต่ก็ทรมานอยู่นะหนาวเหน็บ ขาดเงินหรือเปล่าไม่รู้นะเพราะมันห้าเหรียญนะแต่ว่า เหงาด้วยนะเศร้าเลยนะแล้วก็ ต้องทำอะไรที่รู้สึกว่าอมทุกข์หนักนะหนักเหนื่อยในความสัมพันธ์ต้อง การแก้ไขนะต้อง เอ่อพร้อมที่จะต่อสู้นะเพราะว่าสิบมาลบสามเหลือเจ็ดนะอันนี้เป็น Knight of Wands นะเรียกว่ามีการออกเดินทางนะคะถ้ามีได้งานอะไรก็เหมือนเป็นนักรบไป คว้าเอาชัยชนะนะเป็นไพ่ action ประเภทหนึ่งนะจะมี การ action หรือว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงนะเพราะว่ามีหนึ่งไม้ด้วยนะมาด้วย passion อย่างไวแล้วก็มี Knight of Wands ด้วยก็คือเขาก็จะมีการ action นะในการ ทำงานนะหรือในเรื่องของความสัมพันธ์ก็ได้นะเพราะว่าคุณยังเป็น Empress อยู่นะนี่คือนั่งที่หนึ่งเลยนะเป็นตัวแม่นะ ก็คือดีที่สุดแล้วนะแต่ Queen เหรียญเนี่ยก็เป็น น้องๆของ Empress Empress นี่คือ ทุก Queen มารวมกันถึงได้เป็น Empress นะอันนี้จะพลังงานสูงกว่านี้เพราะฉะนั้น Empress กับ Emperor คู่กันอยู่แล้วนะมันระดับ ตัวแม่กับตัวพ่อนะมาเจอกันแต่ว่าเหนื่อยนิดนึงนะเพราะว่าได้ไพ่ Strength นะแล้วก็มีความแตกต่างกันแล้วอาจจะด้วยความห่างไกลนะแล้วก็ด้วยนิสัยที่ต่างกันด้วยนะก็เลยมีห้าเหรียญนะแล้วก็ไอ้ความมีอีโก้นี้ด้วยก็เป็นสิงโตนะ สิงโตต้องมายอมคุณนะก็ ลองดูนะแต่จากที่ดูๆนะยังไม่ได้มีการ จบแยกอะไรนะแต่เหมือนกับว่ามีปัญหากันอยู่เท่านั้นนะมีแปดดาบมีห้าเหรียญมีควีน ดาบนะแต่ว่าเขาน่าจะมาแก้ไขนะมี Knight of Wands นะแล้วนี้ก็เป็น สิบลบสามได้เจ็ดไม้อย่างที่บอกนะเขาจะฝ่าด่านไปให้ได้นะจะแก้ไขแล้วก็ประคับประคองให้ กลับไปอยู่ในความสัมพันธ์กับคุณให้ได้นะสองเหรียญนี่ยังไม่จบนะยังวนเวียนอยู่ในชีวิตเป็น Infinity เลขแปดนะแล้วก็ มี Empress แล้วคนนี้ก็มาแน่นอนนะจะขี่ม้าหรือขึ้นฮอเครื่องบินมาก็ได้นะตีตั๋วมานะถ้าเป็น ต่างชาตินะคะมีไพ่สองใบนะก็คือ Emperor กับ Strength นั่นเองนะคะก็รวมๆเป็นประมาณนี้